ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ใดยังทันได้เห็นเนาะ ไม่เคยเห็นนะฮะขี้สูดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อขี้สูดเด้อ หรือชันนะฮะ เพิ่นเรียกตัวชันนะเนาะ นะฮะรูขี้สูดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ คราวนี้ผมขุดเนาะผมจะหรือทำบ่อ ขุดไปขุดมาพี่น้องพี่ ไปเจอรังมันอยู่ข้างล่างนี่นะฮะ อยู่กับรังปลวกนี่ฮะพูด โอ้พี่น้องเนี่ย เนี่ยฮะอันนี้ที่เป็นเหนียวเหนียวเนี่ยเนาะ เหนียวเหนียวขี้ชันเนี่ยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาไปทำอะไรเนาะ แต่ว่า เห็นบ้านเขาก็คือ นี่ได้ครับนี่มันเป็นแบบ คล้ายๆรังปลวกเลยนะเนี่ยเป็นเหนียว บ้านเขาคือเอาไปติดอันแค้นเนาะพี่น้องเนาะ เป่าแค้นเนาะ ติดรูแคน แล้วก็เอาไปทำ ไอ้อย่างก็ คุถังสมัยก่อนเนาะสมัยที่ยังไม่มี พลาสติกเนาะเป็นคุไม้แล้วก็ขี้ชันนี่แหละ ขี้ชันทานะครับทาไม้ ปิดไว้นะฮะ ก็เป็นพลาสติกละสมัยก่อน อันที่เอิ้นก็ได้เนาะ แต่ว่านี่คือธรรมชาตินะจากธรรมชาติ คุณนะมึงพี่น้อง เหนียวขนาด <laughs> มีขี้ด้วยนะเนี่ย ขี้ชันนะโอ้มันเป็นอย่างนี้ตัวนี้พี่น้อง ผมก็บ่ค่อยเห็นแต่ยวน ต้นโพใหญ่นะโอ้โหโหบึ้งใหญ่ โอ้มีเบิดได้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อหมดแมง กิ้งกือเยอะมากเลยแล้วก็ชันนะครับ โอ้ยังเป็นบาปเป็นกรรมเรื่องอะไรกันโอ้ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ย้อนว่าจะเฮ็ดบ่อเนาะเฮ็ดสระอันนี้ก็พ้นหลายปีแล้วล่ะครับ เอาผมบอกผมกล่าวเพื่อนแล้วล่ะ วันนี้นะครับถ้าใครยังไม่เห็นเนาะยังไม่เคยเห็นนะ ชันนะมันก็จะเป็นเหมือนปวก หลังเขานะโอ้ย คือพ้นปวกเลยครับผม แข็งขนาดเลยครับ โอเคฮะ เจอกัน ชัน